สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Code Geass การปฏิวัติของลูลุส Lost Story นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงกลุ่มนักบินกันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าในเกมนี้เนี่ย Lost Story เกมมือถือเนี่ยมีกลุ่มนักบินกี่กลุ่มนะครับ ถ้าเกิดให้ผมอธิบายตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ย ก็ช่วงแรกที่เกมเปิดเนี่ยจะมีกลุ่มนักบินอยู่ทั้งหมด เจ็ดถึงแปดกลุ่มด้วยกันนะครับ ที่ผมเคยทำคลิป มือใหม่นะครับ ก็วิธีดูว่ามีกลุ่ม ตัวละครนั้นอยู่กลุ่มไหนเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีบอกว่าเนี่ยอยู่กลุ่มภาคีนะครับ แต่ มันก็มีมีอีกวิธีหนึ่งที่ เราสามารถรู้ได้เลยว่าเกมเนี้ยมันมีกลุ่มนักบินอยู่กี่กลุ่มนะครับ ก็คือตอนที่เราจัดทีมอยู่เนี่ยมันจะมีการ เรียงทีมให้หรือว่าอะไรพวกนั้นเขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมตั้งฟิลเตอร์ไว้อยู่ก็ ไอตรงฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีพวก เรียงตามตัวละครว่าจะเอาแค่สี่ดาวแค่สามดาว แค่สองดาวหรือหนึ่งดาวอะไรแบบเนี้ยตามที่ติ๊กนะฮะ ก็เอาเป็นว่า ตอนนี้ในกลุ่มนักบินเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด อ่า เดี๋ยวนับก่อนนะ สิบสี่กลุ่มนะครับ สิบสี่กลุ่มในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดตัด ทีมที่เป็นอีเวนต์ออกไปเนี่ยก็จะมีแค่สิบกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่มีผลกับเนื้อเรื่องหลักนะครับแต่เอาเป็นว่า เรามาดูกันว่ามันมีกลุ่มอะไรบ้างนะ กลุ่มแรกคือกลุ่มภาคีอัศวินดำนะครับกลุ่มภาคีอัศวินดำทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วก็คือกลุ่มของซีโร่นั่นเองนะครับ ต่อมากลุ่มแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่นนะฮะ กลุ่มแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่นก็กลุ่มของโทโดนะครับที่จะมีพวกโทโดชิบะ เซนบะนะครับอาซาฮินะแล้วก็ อุราเบะนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ อ่า ตระกูลทั้งหกของเกียวโตก็จะเป็นกลุ่ม อ่าจะเรียกว่ากลุ่มนายทุนหรือว่ากลุ่ม กองทุนของผู้ต่อต้านแล้วกัน ก็คือกลุ่มเกียวโตนั่นแหละตามเนื้อเรื่องนะที่คอยให้ทุนกับพวกผู้ต่อต้านที่ ที่ที่เอาไว้ต่อกรกับกองทัพบริทาเนียนะฮะ ซึ่งในเกมตอนนี้ก็จะมีประมาณสองตัวละครนะก็คือ เจ้าหญิงคังยะกับอ่าจะเรียกว่าเจ้าหญิงได้ไหม เรียกว่าคังยะแล้วกันแล้วก็จะมีคิคิริฮาระไทโซนะ ต่อมา กลุ่ม อ่า สหพันธ์จีน สหพันธ์จีนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของชินเคอร์ แต่ตอนนี้ในเกมยังไม่มีนะครับ ไม่แน่อาจจะมาในอีเวนต์หนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้รอตามเนื้อเรื่องมาเนี่ยผมว่าอีกนานเลยนะครับ หรืออาจจะมาแค่แวบๆในเนื้อเรื่อง อาร์ หนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ แต่เท่าที่จำได้คือชิงเคอร์จะมีบทบาทใน อาร์ สอง นะ โอเค ต่อมาก็จะเป็น เชื้อพระวงศ์บริเตเนียนะครับ เชื้อพระวงศ์บริเตเนียก็ตรงตัวนะครับ ก็ อ่า กลุ่มที่มีพวกจักรพรรดิชาว มีโควิส มีโคเนเลีย ยูเฟเมีย นะครับ แล้วก็ชไนเซล นะ สรุปง่ายๆคือกลุ่มเชื้อพระวงศ์บริเตเนียก็จะเป็นกลุ่ม อ่า เชื้อพระวงศ์จักรพรรดิบริเตเนียนั่นแหละ เออ ก็ตรงตัวนะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่ม อ่า กองทัพบริเตเนีย ก็กลุ่ม ทหารของบริเตเนีย ก็จะรวมทหารตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับสูงสุด ก็เอาง่ายๆก็จะมีกลุ่มเลือดบริสุทธิ์ของเจเรเมียเนาะ แล้วก็จะมี อ่า พวก ทหารองครักษ์ของโคเนเลีย กิลฟอร์ด ดอตัน ดอตันเป็นนายพล แล้วก็จะมี อ่า นายพลเบิร์ตเล่ หรืออะไรพวกเนี้ย คือพูดง่ายๆคือใครที่เป็นทหารของบริเตเนียจะอยู่ในกลุ่มนี้หมดนะครับ ต่อมา อ้อ แล้วก็มีกลุ่ม Knight of Round นะครับ Knight of Round เนี่ยก็ถือว่า เป็นตัวละครที่อยู่ในกองทัพบริเตเนียนะ แต่ว่าที่มีกลุ่ม Knight of Round แยกอีกทีเนี่ย มัน มันก็แค่แยกว่า ใครอยู่ ใครที่เป็น Knight of Round บ้าง ก็จะมีทั้งหมด ตอนนี้ในเกมมีทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ ก็จะมี บิสมาร์ค มีโดโรเทียเนาะ แล้วก็จะมีตัวของ อ่า โมนิก้าเนาะ แล้วก็มีลูเคียโน่นะครับ มีมอร์เดรส แล้วก็จีโน่นะครับ แล้วก็โนเน็ต เออ เจ็ดตัวนะครับ อ่า เพราะถ้าเกิดใครถามว่าแล้วซูซาคุล่ะพี่ ซูซาคุเนี่ย คือตามเนื้อเรื่องมันยังไม่ถึงไง แต่ว่าในอีเวนต์อ่ะมันถึงไปแล้ว ก็รอไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มของ หน่วยรบพิเศษของกองทัพบริเตเนีย กลุ่มของด็อกเตอร์ลอยนะครับ กลุ่มของเออร์รอย แล้วก็มีเซซิล แล้วก็มีซูซาคุ เออ ซูซาคุเนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่มของกองทัพบริเตเนียด้วยนะ ก็ ก็เป็นทหารด้วย แล้วก็อยู่ในหน่วยรบพิเศษด้วยนะครับ เออ เกือบลืมไป ต่อมาก็เป็นกลุ่มโรงเรียนแอชฟอร์ด โรงเรียนแอชฟอร์ดในที่นี้เนี่ย ตอนผมทำคลิปมือใหม่ ผมบอกว่า เป็นกลุ่มที่ ที่รวมเหล่าบรรดานักเรียนของแอชฟอร์ด ถูกต้องไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีมากกว่านั้นครับ ก็ ใครก็ได้ที่อาศัยอยู่ในโรงเรียนแอชฟอร์ด ก็ถือว่าอยู่ในโรงเรียนแอชฟอร์ดด้วยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มอย่างเช่น มีพวกลูลุส เชอรี่ รีวา นีน่า มิเล นะครับ แล้วก็จะมีคุณไซโยโกะ อ่า คุณไซโยโกะเนี่ย หลายคน อาจจะถามว่าแล้วทำไมคุณไซโยโกะถึงอยู่ในโรงเรียนแอชฟอร์ด ถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องเนี่ย อ่า ทำ ถ้าตามเนื้อเรื่องแล้วอ่ะ คือ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคุณไซโยโกะมีหน้าที่ดูแลนานารีถูกต้องไหม แต่ว่าในอีเวนต์ maid cafe เจ้าตัวก็บอกตรงๆว่า เออ เป็น maid ประจำตระกูลของ แอฟฟอร์ดนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเป็นคนรับใช้ของตระกูลมิเลนั่นเอง เออ ก็ถือว่าอยู่เป็นคนของโรงเรียนแอฟฟอร์ดด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าถามว่าแล้วจะมีคนอื่นที่อยู่ในโรงเรียนแอฟฟอร์ดอีกไหม ก็อาจจะมีจีโน่กับมอเดสในอนาคต เอ้ยไม่ใช่มอเดส จีโน่กับอาเนียในอนาคต เออ ถ้าถ้าเนื้อเรื่องมันไปถึง อาร์ สอง อะนะ <laughs> โอเค ต่อมาก็จะเป็น Geass Order Geass Order ก็กลุ่มคนที่มีพลังของ Geass แต่ว่าในที่นี้ ผมผมนิยามว่าเป็นกลุ่มลัทธิของ Geass แล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มเนี้ย ถ้าถามว่าลูรุสติดโผไหม ไม่ติดนะ เพราะว่าลูรุสเนี่ย คือได้พลังจาก ซี ทู ตามเนื้อเรื่องใช่ไหม ก็ถือว่าไม่ไม่อยู่ในกลุ่มนี้ แต่ว่ากลุ่มที่มาจาก Geass Order เลยเนี่ย น่าจะมีประมาณสองคนมั้งที่ผมนึกออก ก็คือจะมีตัวของโลโลใน อาร์ สอง แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่จะมาในอนาคต คิดว่าเนื้อเรื่องจะน่าจะมาใน แถวแถวสิ้นเดือนหรือไม่ก็ อ่า เดือนหน้าก็จะรู้แล้วว่า หมอนั่นจะมาไหมนะครับ ก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มอีเวนต์ของ maid cafe ก็จะเป็น อีเวนต์ของ อ่า ตัวละครที่ใส่ชุด maid cafe หรือพ่อบ้านนะครับ ก็ ทุกคนน่าจะเคยดู ถ้าเกิดใครตามอีเวนต์มาเนี่ย ก็จะรู้ว่าคนที่ได้ใส่ชุดอีเวนต์เนี่ยจะมีแค่สามคน ก็คือมีมิเล มีลูลุส แล้วก็มีเชอรี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มของ อ่า กลุ่มว่ายน้ำนะครับ กลุ่ม Rich Beach Resort Beach ก็ กลุ่มกลุ่มตัวละครว่ายน้ำ ก็มีสามตัวละครเช่นกัน ก็จะมีคาเรนว่ายน้ำ ซี ทู ว่ายน้ำ แล้วก็ตัวของ เซซิลว่ายน้ำนั่นเองนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่ม ยุทธการไดเอทลดน้ำหนักนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ ตัวละครที่มีบทบาทในอีเวนต์ลดน้ำหนักที่ผมกำลังแปลอยู่นะครับ ถ้าเกิดให้ผมบอกว่ามันมีตัวอะไรบ้างเนี่ย ก็จะมีตัวของ อ่ายูเฟเมียในชุดนักกีฬานะครับ มีกิฟอร์ดในชุดนักกีฬา แล้วก็จะมีตัวของ อ่าโคเนเลียในชุดนักกีฬา นะครับ ต่อมา อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มใหม่เลย กลุ่มใหม่ที่เพิ่งมาในแพทนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดให้ผม เดานะ ดูจากรูปแล้ว อืม น่าจะเป็นพวกขุนนางปะ ถ้าถ้าพวกขุนนางเนี่ยในเกมมันมี ในในในอนิเมะเนี่ยมันมีกี่คนวะ <laughs> แต่ตอนนี้คือขุนนางอ่ะ จะมีแค่ตัวเดียวมั้ง ก็คือตัวเออร์ลอย ตัวเออร์ลอย แต่ว่าผมไม่มีไง ก็เลยยังไม่มีขึ้นนะครับ เออ ยังไม่มีขึ้น แต่เป็นเออร์ลอยหน้าตู้ที่ ที่ ที่เป็นรูปของเออร์ลอยในชุดขุนนางนะ ถ้าเกิดเรา บอกว่า ถ้าเกิดเราตัดแค่ที่ไม่ใช่ทีมอีเวนต์นะ ก็จะเอาแค่นี่ เดี๋ยวติ๊กก่อนนะ โอเค อันเนี้ยคือกลุ่มที่มีผลกับเนื้อเรื่องหลักนะครับ ก็คือกลุ่มที่มี แต่เดิมในเนื้อเรื่องหลักเลย ก็จะมีกลุ่มภาคีเนาะ แล้วก็มีกลุ่มของแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่น กลุ่มตระกูลทั้งหกของเกียวโต สหพันธ์จีนนะ แล้วก็มีเชื้อพระวงศ์ของบริเตเนีย แล้วก็มีกองทัพบริเตเนียนะ Knight of Round แล้วก็มีหน่วยรบพิเศษของ กองทัพบริเตเนีย แล้วก็มี อ่าตรงในแอฟฟอร์ด แล้วก็มี Geass Order นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ เรียกได้ว่ามีผลกับเนื้อเรื่องนะ ส่วนกลุ่ม original ที่ที่ตัวเกมเพิ่มเข้ามา มันก็จะมีกลุ่มอีเวนต์นั่นแหละ ก็คือกลุ่มพวกนี้ เออ กลุ่ม กลุ่มที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้แหละ ก็คือกลุ่มอีเวนต์ พวก maid cafe พวก อ่า resort beach แล้วก็จะมียุทธการ diet ลดน้ำหนัก แล้วก็ อันเนี้ยน่าจะเป็นตัวละครอีเวนต์ในครั้งนี้ก็คืออีเวนต์ปลายเดือน เพิ่งเคยเจอตัวละครอีเวนต์ปลายเดือนที่ มีกลุ่มใหม่ด้วยนะ เออ เพราะปกติแล้ว อย่างที่บอกไปอ่ะ อีเวนต์ปลายเดือนเนี่ย เขามักจะเอาตัวละครที่จะมีบทบาทใน chapter หน้า เหมือนมา spoil ล่วงหน้าว่า ตัวเนี้ยคือตัวละครที่มีบทบาทใน chapter หน้านะ ก็อย่างเช่นถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ย อย่างตอนที่สี่เนี่ย ก็จะมี อ่า เนื้อเรื่องของ ซี ทู ในชุด Zero นะครับ แล้วก็ตอนที่ห้าเนี่ย ก็จะมีเนื้อเรื่องของ อ่า มีเนื้อเรื่องของไอ้ลูรุสในในชุด ชิวๆสบายๆชุดขาวนะครับ แล้วก็จะมีตอนที่หกเนี่ย อ่า บทที่หกก็จะเป็นตัวกิลฟอร์ดในชุดออกศึก ก็จะเป็นการ spoil ว่าเนื้อเรื่องบทที่หกเนี่ยเป็นนาริตะนั่นเองอะไรแบบเนี้ย แต่พอเป็นเออร์ลอยใน พอเป็นเออร์ลอยในชุดขุนนาง มันบอกไม่ได้ไง มันบอกไม่ได้ว่า เออ ตอนไหน เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปของเออร์ลอยอ่ะ ก็คือตัวละคร ตัวละครอย่างเออร์ลอยในชุดขุนนางอ่ะ กว่าจะใส่ชุดนั้นโผล่มาจริงๆอ่ะ อยู่นู่น อยู่ใน chapter ที่ อ่า ตอนที่สิบแปดในอนิเมะนะครับ แต่ว่าตัว ตัวเกมในตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ มันเพิ่งถึงตอนที่สิบสอง สิบสาม แล้วก็อาจจะมี ช่วงเนื้อเรื่องช่วงสิบสี่มาพวกนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นการเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นใน ในอีเวนต์นั้นกันแน่นะฮะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ แต่ว่า ผมเชื่อว่า chapter หน้าเนี่ยอาจจะมีการ เล่าย้อนไปอีกทีหนึ่ง เล่าย้อนแบบว่าในช่วงตอนที่สิบสอง สิบสาม เกิดอะไรขึ้น แล้วก็อาจจะมี เล่าตอนที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก ยาวไปเลยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ผมคิดประมาณนี้นะ ถ้าเกิดตัวละครนั้นมันมาจริงๆอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูข้อมูลข่าว ในช่วงสิ้นเดือนนะครับ น่าจะมีการประกาศในเรื่องใหม่มาแล้ว แต่ก็ต้องรอดูอีกทีนะ โอเค ในกลุ่มนักบินตอนนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะ ก็มีทั้งหมด สิบ กลุ่มที่มีผลกับเนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มทั้งหมดในเกมจริงๆ จะมีทั้งหมด สิบสี่ กลุ่มนะครับ โอเค ก็ตัวละครทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้นะ ก็คือ <laughs> อันนี้คือผม อันนี้คือเท่าที่ผมมีนะ ถ้าเกิดบางคนที่มีครบทุกตัว ก็จะมีตัวละครสีดาวกี่ตัววะ โอ้เยอะอยู่นะ <laughs> สีดาวที่ผมเคยทำคลิปก็ มันมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ที่เป็นตัวละครธรรมดา มีทั้งหมด อ่า สิบกว่าตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิด <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค กลุ่มนักบินในเกมนี้ก็มีทั้งหมดเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ